เป็น คณะต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันมีพ่อเดียวกัน แม้จะ ในวันนี้มาพบกัน ก็ เป็นการมาพบกันใน แดน ที่เป็นกลาง การที่มาพบกัน เจรจากัน ในแดนที่ที่เป็นกลางก็มีประโยชน์เหมือนกัน ทำให้ทุกคน รู้สึกว่า ไม่ได้เสียเปรียบไม่ได้เปรียบ แต่ว่าข้อนี้เองก็ไม่อยากที่จะพูดมาก เดี๋ยว จะเป็นการ หาว่า หาเรื่อง เมื่อตะกี้ที่เห็น เดินเข้ามาเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ชักหนักใจ หนักใจอย่างหนึ่งแล้วก็พอใจอย่างพอใจเล็กน้อย ว่ามีระเบียบมาก แต่หนักใจ ก็มากเหมือนกัน กลัวว่าวันนี้จะไม่ได้เล่นดนตรี เพราะที่มาวันนี้ ไม่ได้มาสำหรับมาพูดมาพ่นมา มามาไกลเกลี่ยหรือมาตัดสินความหรือมาทำอะไรก็ตาม มา ได้เชิญมาเล่นดนตรี แต่เมื่อกี้นี้ตามที่ ผู้แทนของท่านทั้งหลายได้ กล่าว ก็ไม่ได้กล่าวถึงมาเล่นดนตรีเลย จึงต้องฝืนใจ ต้องฝืนใจมาทำตามที่เขาขอ คือให้โอวาท แล้วก็ ถ้าไม่ได้ขอให้เล่นดนตรีก็น่ากลัวต้องให้โอวาทถึงค่ำ ไอ้พรนี้ โดยมากตามที่เคยปฏิบัติมา หน้าที่อื่น พรนี้เป็นรายการสุดท้าย ก็ถ้า ถ้าถึงให้พรก็หมายความว่ากลับบ้านกันได้ ความจริงต้องขอให้ขอชี้แจงว่าการให้พรทำไมไปอยู่ข้างท้าย ก็เพราะว่าถ้าให้พรตั้งแต่ต้น แล้วก็ ฟังโอวาทต่อไป ก็ อาจจะเดือดร้อนแล้วก็พรนั้นก็สึกหรอไปหมด ถึงว่าการให้พรแล้วก็จบรายการ ตอนนี้ก็ขอให้โอวาทต่อไป ความจริงก็ไม่ทราบว่าจะพูดว่าอะไร แต่กี้อ่ะแต่กี้พูดถึงว่า ทางที่ดีใจเล็กน้อยและหนักใจมากก็คือเห็นว่า หนึ่ง ไม่ได้เล่นดนตรีแน่ตามที่เขาไม่ได้ขอมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การที่ เข้ามาเป็นระเบียบนั้นก็สงสัยว่ามีการจัด การจัดอย่างเข้มงวด แล้วก็ ไม่ทราบว่าใครจัด ถ้าเป็นการบังคับให้เข้าแถวเดินเข้ามา ก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อย แน่ว่าเชิญมาสังสรรค์ น่ากลัวว่าบังคับให้มาสังสรรค์กัน ก็รู้สึกว่าหนักใจมากเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจว่าไม่เป็นเช่นนั้น เพราะว่าตามหนังสือที่ขอเชิญมา ก็ขอเชิญมาเพื่อที่จะ ได้พบปะกันอย่างใกล้ชิด เมื่อมาเข้าแถว แล้วอยู่ห่างไกล ก็รู้สึกว่า ไม่ได้ใกล้ชิดแต่ต่อเมื่อมีการสั่งให้เข้ามาใกล้ชิด ก็เบาใจ